สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับกับแมป roleplay ใช้ชีวิตในรั้วทหารไทยนั่นเองนะครับโดยในวันนี้นะครับพี่น็อตก็ตั้งใจว่าจะพาทุกคนเดินชมแมปนะครับเนื่องจากว่าแมปชีวิตในรั้วทหารไทยอันนี้นะครับได้มีการอัปเดตใหม่นั่นเองนะ อัปเดตมาแบบแมปสวยมากเลยนะครับก็เรียกว่า นะกองทัพเรืออิจฉาเลยนะครับก็ ตอนนี้พี่น็อตก็อยู่บริเวณด้านหน้าค่ายนะครับหน้าค่ายก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะตรงบริเวณด้านหน้าค่าย นะครับก็พอเดินเข้ามาตรงจุดนี้นะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารกระจายเสียงนะครับเป็นอาคารกระจายเสียงนะครับตรงจุดนี้นะนี่เลยนะครับนี่ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นอาคารกระจายเสียงนะครับพอเมื่อเดินเข้าไปด้านในนะครับด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นปืนนะครับใช้สำหรับในการฝึกนั่นเองนะแล้วก็มี แมวสีดำอยู่1ตัว นะฮะ และสำหรับใครที่รักการอ่านนะครับโอ้โหข้างนอกนี่รู้สึกว่ายิงกันแซดเลยนะครับสำหรับใครที่รักการอ่านก็สามารถนะครับเอาหนังสือตรงนี้ไปอ่านได้ โอเค นะครับ ก็จะมีปืนฝึกเป็น M16 นะครับนี่เป็น M1 นะครับแล้วก็มี Travo นะนี่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นพวกแบบกองเอกสารเต็มเลยนะครับไว้รับเรื่องราวต่างๆนะ มีเครื่องถ่ายเอกสารครบเลยนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มี จุดสำนักงานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อาคารกระจายเสียงนั่นเอง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่มีเปียโนนั่นเองนะครับเปียโนก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ นะครับรู้สึกว่าเขาจะดีด นะครับหลบลิขสิทธิ์ยังไงไม่รู้นะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านกองรักษาการนะครับกองรักษาการก็จะเป็นจุดประมาณนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนมีน้ำนะครับมีแก้วน้ำสามารถกดน้ำกินได้แล้วก็มีแมวตัวหนึ่งนี่นอนทับแมวแม่งเลยนะ <laughs> นอนทับแม่งเลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับตรงบริเวณนี้มีอะไรจริงๆตรงนี้คือครัวนะครับ ถ้าน้องๆไม่รู้เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้คือบริเวณที่กินข้าวนะครับเป็นครัวนะเขาก็จะมากินข้าวกันตรงจุดนี้นะครับนี่นะเวลากำลังพลเข้าเวรนะครับและตรงด้านหลังเนี่ยจะเป็นซุ้มที่นอนเลย นะครับเป็นที่นอนเลยนะนี่ตรงนี้นะครับเป็นที่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับเดินตามพี่น้องกันเต็มเลยนะครับตอนนี้นะไม่อยากให้คนเดินตามนะครับอยากให้แบบเป็นกันเองนะอ้าว อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาซื้อพวกชานมไข่มุก นี่นะครับคือสาเหตุหนึ่งคืออยู่ดีๆ ทำไมสหต้องมาจับผมด้วย นะผมก็เดินของผมอยู่ดีๆแล้วผมก็ถ่ายคลิป นะครับนะ นี่เลยนะครับนะ อ่ะ ตามนั้นครับคุณผู้ชมนะวิเคราะห์กันเอาเองนะครับนะไม่ได้ว่าอะไรวิเคราะห์กันเอาเองตรงนี้ก็จะเป็นชานะครับนี่เลยนะมีชาไข่มุกมี ไฟฉายนะครับแล้วก็เป็นปืนพกต่างๆก็จะมีของขายตรงนี้เลยเต็มเลยนะครับแล้วก็จะเป็นพวกปืนนะตรงนี้นะครับน้องๆที่เล่นใหม่เนี่ยก็มาซื้อปืนตรงบริเวณจุดนี้ได้นะ เดี๋ยวพอเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของ นะครับป้อมทหารรักษาพระองค์นั่นเองนะครับก็จะมีทหารรักษาพระองค์ยืนเวรอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับนี่พี่น้องก็เคยอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่ออนเกมเยอะที่สุดนะครับโอ้โหใครวะเนี่ย นะออนกันเยอะมากนะครับคุณผู้ชมนี่อันดับหนึ่งนะครับเป็นกรมยุทธนะ ฝึกกันทั้งวันทั้งคืนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ นี่นะครับกรมฐานราบที่1กรมฐานราบที่9กองพลฐานม้าที่2นะครับ โอเค นะครับและตรงส่วนนี้ก็จะเป็นลานฝึกนะครับซึ่งวันนี้ยังไม่มีการฝึกนะ ครับพอน้องๆเดินเข้ามาในแมปนี้แล้วเนี่ยนะครับพี่น้องก็อยากจะแนะนำว่าพอเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีชุดเนี่ยนะครับเป็นชุดฝึกนะชุดเป็ดน้อยนั่นเองนะเขาเรียกกันตามภาษาทหารคือชุดเป็ดน้อยไว้ใส่สำหรับในการฝึกนั่นเองนะครับสำหรับฐานใหม่นะ ตรงนี้เปิดปิดประตูโอเคเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นใต้ถุนกองร้อยนะครับตรงบริเวณใต้ถุนกองร้อย นะก็จะมีเป็นเครื่องอุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะครับนี่ตรงจุดนี้ก็อดีตเคยเป็น จุดเกิดของครูกรมยุทธศึกษานะครับ นะครูฝึกนั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้ครูฝึกเขาไปเกิดที่อื่นแล้ว หรือเปล่านะ จริงๆตรงจุดบริเวณนี้ถ้าเป็นประตูตรงนี้มันจะเป็นคลังอาวุธนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเป็นในชีวิตจริงนะและก็ด้านในนี้ก็จะเป็นโรงนอนครับ สามารถขึ้นไปนอนได้ด้วย โอ้โหนอนแอ่งแมงสบายเลยครับ เย็นสบายเลยโอ้โหนะครับความทุกข์ที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทานความสบายที่ยาวนานต้องนอนนานๆบนโลงนอนนะครับ <laughs> ไปนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับและต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกองพันสารวัตรทหารที่11นะครับนี่นะMilitary Police อันนี้คือเป็นตึกใหม่ของสหนะครับนี่เลยนะ ตึกใหม่มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างก็จะเป็นเครื่องใช้สำนักงานมีอุปกรณ์แต่งตัวของสหนะครับเป็นชุดนะเรียกว่าครบเครื่องเลย นะครับสาเหตุที่พี่น็อตใช้ free cam เพราะว่าเขาไม่ให้อนุญาตให้กำลังพลที่ไม่ใช่สารวัตรทหารเข้ามาในตึกนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อเกราะ หมวกแคปบ้านะครับแบบภาคสนามนะสหสนามนะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของ อุปกรณ์เครื่องแต่งกายของสารวัตรทหารปอกต่างๆหมวกนะครับมีทรงผม นี่เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านใต้อุ้ย อยู่ไหนแล้วเนี่ยดำดิน นะชั้นล่างก็โดยรวมไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตึก นะสารวัตรทหารนะครับ นี่นะครับเป็นตึกใหม่นะใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะอ่องๆเลยนะครับตึกนี้นะครับโอเคครับผู้ชม ต่อมาก็คือตึกที่ทุกคนเกิดกันนะครับสำหรับทีมกองทัพบกและก็ทีมอื่นๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดกันที่ตึกนี้คือตึก Smart นะครับ Soldier Strong นะครับนี่สวยเลยอัปเดตใหม่นะครับสีก็จะดูแบบ modern หน่อยนะครับให้ความทันสมัยนะ นี่เลยนะครับ เราก็จะไปแต่งตัวกันตรงนี้แหละเราจะเกิดกันที่ตึกนี้นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวพี่น็อตจะพาเข้าไปชมดูนะว่า เป็นยังไงนี่ใช้ท่ายากก่อนท่าสูตรภายในนี้ก็จะมีเป็นหมวกของ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดขาวนะครับของราชวงศ์นะตรงนี้นะแล้วก็มีชุดของ ทหารรักษาพระองค์ด้วยนะครับตรงนี้มีอยู่1ชุดนะชุดสีแดงนี่นะครับคือบรรยากาศนะครับด้านในก็จะเป็นชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะครับโอ้โหค่อนข้างสวยนะครับตรงนี้เป็นโซฟานะครับแต่ว่าทหารพรานนั่งอยู่นะครับและตอนนี้ก็จะเป็นพวกระเบียบกองรักษาการมีชุด นะครับการเข้าเวรเป็นยังไงอะไรยังไงก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับพอมาชั้นที่2ชั้นที่2ห้องนี้มีอะไรห้องนี้มีอะไรเข้าไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่เกิดกันที่นี่แหละแล้วก็มาแต่งตัวกันที่นี่นะครับมีทรงผม นะครับชุดคอแบะนะครับแขนยาวนะครับชุดอ่อนนะครับแล้วก็หมวกตามชั้นยศต่างๆนี่เดี๋ยวดูได้เลย อันนี้คือใน10นะครับชั้นประทวน ชั้นสัญญาบัตรชั้นในร้อย นะครับนี่เลยนะ ก็จะเรียงกันไปอย่างนี้นะครับชุดฝึกแขนยาวแขนสั้น นะครับหมวกอันนี้หลายๆคนถามพี่น็อตมาเยอะมากอันนี้เขาเรียกว่าหมวกทหารกองเกียรติยศนะครับแล้วก็เป็นผ้าพันคอทหารกองเกียรติยศ อันนี้หมวกพลขับรถถังแบบมีเฮเซสหมวกแคปบ้านะครับแล้วก็เป็นหมวกแคปบ้าแบบ เขาเรียกว่าสมัยใหม่นะแล้วก็หมวกปี นะครับแล้วก็สายเก่งกระติกน้ำแล้วก็แบบสายเก่งเพียวๆนะ แล้วก็ตรงนี้อะไรห้อยอยู่เนี่ย คุณผู้ชมมันน่าจะเป็นเข็มขัดนะครับแล้วก็มี ชุดเกราะนะครับเสื้อเกราะแล้วก็จะเป็นเป้ครับคุณผู้ชมเป้ตรงนี้นะครับเป็นเป้ใหม่แล้วนะพอสะพายไปแล้วมันก็จะเป็นแบบใหม่ ตรงนี้มีหมวกมีปืนอะไรเรียบร้อยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็คือเป็นตึกสมาร์ทนั่นเองเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นนี่เลยป้อมทหารรักษาพระองค์นั่นเองก็ตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีทหารรักษาพระองค์นะครับน่าจะเป็นในส่วนของกองพันทหารปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์นั่นเองนะครับโอ้โหนะ จะบอกกับทุกคนว่าแต่ก่อนนะครับในชีวิตจริงพี่น็อตก็เคยแต่งตัวแบบนี้เหมือนกันเด๊ะๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับผม ไปแล้วครับทหารรักษาพระองค์ ไปก่อนเด้อ โอเคครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราพามาดูศูนย์การบินทหารบกนะครับที่นี่ก็จะเป็นที่เสกอากาศยานต่างๆนะครับ เป็นศูนย์การบินทหารบกนะครับข้างในนี้ก็จะแบบว่าเป็นจุดจอดเฮลิคอปเตอร์อะไรเนี่ยก็จะโล่งๆแบบเนี้ย นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะตรงนี้โล่งๆเลยนะ ว้าวเดินไปไหนเอ่ย น่าจะออกเวรแล้วนะตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับเขาน่าจะ ออกเวรพอดี นี่ครับโอ้โหตึกนี้เป็นตึกรบพิเศษครับคุณผู้ชมนะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับก็พี่น็อตก็อยากจะขออนุญาตเข้าไปชมหน่อยนะครับเข้าไปชมหน่อย นะตึกรบพิเศษนะครับเวลาเข้าตึกรบพิเศษเนี่ย ก็จะต้องแบบว่า ทูเข้าไปนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอะพอมันเข้าผ่านประตูเนี่ยทรงผมอะไรหน้าตามันก็จะหายไปหมดนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห ตึงๆเลยครับคุณผู้ชมนี่พานเวหาเสือคาบดาบ นะครับช้างเอราวัณนะครับนี่ เป็นเครื่องหมายแบบของฐานบกทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องแต่งกาย โอ้โหคุณผู้ชมนี่ ดูครับดู ตึงๆเลยครับหน่วยฝึกฐานใหม่กรมรบพิเศษที่5นะครับรบพิเศษที่4 1,200นะครับนี่รอ4,200นั่นเอง นะเครื่องแต่งกายตึงๆเลยครับคุณผู้ชม นะอิจฉาทหารบกจริงๆนะโอ้โหเครื่องแต่งกายแน่นๆครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้คือกรมรบพิเศษที่3รักษาพระองค์นะครับ ชุดเขานี่โอ้โห ชุดโคตรเยอะเลยเนี่ย ซักกันหมดไหมเนี่ยถามจริง โอ้โห ซักกันหมดหรือเปล่าซักกันหมดไหม <laughs> โอ้โหตรงนี้นะครับ ของหน่วยไหนเนี่ยนะเขาขอเข้าไปดูหน่อยนะ ตรงนี้ไม่แน่ใจ ตรงนี้เป็นของหน่วย UN นะครับ นี่ที่พี่น็อตอยู่เลยนะหน่วย UN นะครับนี่กองทัพบกไทยแลนด์ จะเป็นแบบสีพังทะเลทรายนะครับ โอ้โหตึงๆครับคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่1ร้อยเลิฟนะครับนี่ โอ้โห ตึงจัดนะครับคุณผู้ชมนี่โดยเฉพาะอันเนี้ย อะไรวะเนี่ย คนบ้าอะไรพกกระสุนเยอะขนาดนี้ นะครับโอ้โหนี่เป็นการพรางนะครับชุดพรางนะครับ โอ้โหตึงจัดตึงจัด ต่อมาในส่วนของกรมรบพิเศษที่2พลร่มป่าหวายนะ เข้าไปดูก่อนพลร่มป่าหวาย ออกจะมืดๆหน่อยนะ ไม่รู้ยุงเยอะหรือเปล่าในนี้ นะครับ น่าจะยุงเยอะหรือเปล่า ต่อมาหน่วยอะไรไม่รู้ครับคุณผู้ชม มันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย คืออะไรนะหน่วยอะไรเนี่ย นะครับโอ้โหเครื่องแบบก็จัดเต็มเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่อันนี้เดี๋ยว อันนี้มันเหมือนพางแบบ พางสิงคโปร์อะนะครับเหมือนของพางสิงคโปร์นะครับคุณผู้ชมเนี่ย นะ โอเคนะครับต่อมานะครับคุณผู้ชม ชั้นบนครับนี่ ขอแบบว่าไปดูหน่อยชั้นบน อันนี้เป็นพวกแบบว่ารบพิเศษหมวกแดงนะครับเป็นชุดอย่างเป็นทางการนะ นี่เลยนะครับโอ้โหสักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่งนะบอกไว้ก่อนเลยนะ สักวันหนึ่งนะพี่น็อตจะต้องได้ใส่หมวกนี้ครับคุณผู้ชม นะนี่นะ สักวันหนึ่งจะต้องอุ้ย สว่างจ้าเลยนะครับสักวันหนึ่งพี่น็อตจะต้องได้ใส่หมวกนี้ นะครับจะต้องได้มาอยู่ที่นี่อุ้ย นะครับบนโต๊ะก็จะมีแบบ ปืนมีอะไรนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือตึกรบพิเศษนั่นเองนะโอ้โห นะใครที่ชอบเป็นทหารรบพิเศษมาที่ตึกนี้ได้เลยนะตึงๆครับคุณผู้ชมนะ โอ้โห มันจะขนาดนี้วะเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นของกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับก็จะเป็นอาคารสำหรับการเรียนรู้ต่างๆเดี๋ยวพี่น็อตจะพาเข้าไปชมนะครับกรมยุทธศึกษาทหารบกนี่อันนี้แผนกวิชาอาวุธศึกษานะครับก็จะเป็นในการเกี่ยวกับการถอดประกอบอาวุธนั่นเอง นะครับสมัยก่อนเนี่ยพี่น็อตนะครับตอนที่พี่น็อตเรียนเนี่ยก็ยังเรียนวิชาการถอดประกอบอาวุธแบบปิดตาด้วยนะ จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงการประกอบอาวุธเนี่ยพี่น็อตสามารถหลับตาแล้วก็ประกอบอาวุธปืนได้ด้วยนะครับทั้งถอดประกอบเลยนะ ถามว่าตอนนั้นโดนซ่อมเยอะไหมโอ้โหโดนโคตรเยอะเลยนะโดนแดกเยอะมากนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2ครับคุณผู้ชมชั้น2เนี่ยก็จะเป็นแผนกวิชาการนั่นเองนะเข้าไปดูเลยตอนนี้มันแบบอัปเกรดใหม่อ่ะมันสวยอ่ะมันสวยอ่ะโต๊ะเก้าอี้มันดูแบบโอ้เนี่ย มันดูแบบทหารน่ะ มันไม่ดูโบราณอ่ะนะครับเนี่ย พอตรงนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับนี่ เวลาสอนไปเราก็เลื่อนไปดูไปนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นแผ่นนะเนี่ยเป็นแผ่นแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนคลิปบอร์ดอะเลาะไปเรื่อยๆตอนนี้ก็จะมีเต็นท์แพทย์นะครับนี่ เอาไว้ตรวจโควิด -19 นะครับเอาไว้ตรวจโควิด -19 ตรงนี้เลยนะเป็นเต็นท์แพทย์นั่นเองแล้วตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกรมแพทย์ นะครับ นี่นะครับก็จะมีนี่เลยห้องพักคนไข้นะครับคุณผู้ชม โห มีเครื่องมือแพทย์นะครับ โห เฮ้ยแม่งเอาจริงเอาจังว่ะอันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยสมองหรือว่าอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นะครับโอ้โห เฮ้ยเอาจริงเอาจังอะเหมือนจัดอะ อันนี้มีทีวีด้วยนะครับตอนผ่าตัดก็ดูทีวีไปด้วยนะดูช่อง CanonNo.1 นะครับ ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้ว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันไหมเหมือนกันแหละต้องเหมือนกันแหละนี่ห้อง2ห้อง3เนี่ยเหมือนกันไหม เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันโอ้โหไม่อยากเข้ามาเลยอะ ถ้าเข้ามาในนี้แปลว่าเราป่วยนะครับคุณผู้ชมนะ อันนี้อะไรอะห้องแต่งกายเจ้าหน้าที่เข้าไปดูเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งกายของเสนารักษ์นะครับกรมแพทย์ทหารบกนั่นเอง โหอันนี้อะไรเนี่ย โหกระเป๋าแพทย์สนามมีวิทยุมีปลอกแขน แล้วก็หมวกนะครับ โหย จะเต็มจะเต็ม โอเคครับคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยคุ้นๆแม่งเหมือนอันนี้เลยอะคุณผู้ชม ไอ้ที่อาบน้ำอะห้องน้ำอะ เฮ้ย อ้าวเรื่อง เนี่ยแหละครับที่ทุกคนเขาจะมา ก้มเก็บสบู่กันก็มาเก็บสบู่กันที่เนี่ยแหละครับ <laughs> นะครับเนี่ยแต่ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยที่อาบน้ำอ่ะกดได้ไหมเนี่ย กดได้ปะวะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยหลอนหลอนหลอน สงสัยเรานอนน้อยนอนน้อย <laughs> เนี่ยแหละคุณผู้ชมนี่เลยห้องน้ำนี่เข้ามาดู อ้าว ส้วมหาย โถหายคุณผู้ชม โถหายส่องกระจกได้ไหม ไม่เห็นอะไรเลยกระจกขุ่นมาก รับตรวจเจเลไม่ผ่านนะเนี่ย รับตรวจเจเลไม่ผ่านนะเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้ากรมแพทย์นะครับตอนนี้ก็เป็นรถครัวสนามนะครับนี่รถครัวสนาม นี่จะกินอะไร บอกเลยเดี๋ยววันนี้จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะต้มล้อแม็กดีไหมล้อแม็กล้อแม็กวันนี้ล้อแม็ก <laughs> ล้อแม็กไงทุกคนงงใช่ไหมล้อแม็กคืออะไรอุ้ยมีคนบอกว่าขอสิง2 ขวดว่ะคุณผู้ชม จัดไปสิง2 ขวด ไปแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานที่ว่ายน้ำนะครับอันนี้เราจะเข้า ตามหน้าต่างนะครับ นะเข้าตามหน้าต่างออกตามกำแพงนะครับเอ้ยเข้าไปดูหน่อยสิ โอ้โห อันนี้คือสระว่ายน้ำใหม่นะครับ เอาแล้ว โอ้ คุณผู้ชม ดูที่เนี่ย คนบ้าอะไรว่ายน้ำแบบใส่ชุดฝึก <laughs> เปียกไตหาเลย โอ้โหตรงนี้ ตึงๆครับสวยอะคุณผู้ชมครับสวยมากเลยอะ โอ้ย ทำไมทัพเรือไม่มีอย่างนี้บ้างอะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ผู้พัฒนาแมปผู้สร้างแมปมาดูนะครับทัพเรือขอบ้างได้ไหมครับ นะจากใจพี่น็อตเลยครับ ขอให้กองทัพเรือมั่งนะแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับและตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสนามยิงปืนนั่นเอง สนามยิงปืนนี้ไม่ได้มายิงนานแล้วอ่ะแต่เห็นเขาบอกว่าเขาอัปเดตมาใหม่หรือเปล่า ยิงแล้วเป้ามันจะล้มเหรอ เป้าล้ม ยิงแล้วเป้าล้มคุณผู้ชมจะแม่นปะวะ เอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ ก็เพราะว่าพี่น็อตไม่แม่นไงโอ้โห เฮ้ยมันมีเสียงด้วยนะเวลาโดนแล้วมันจงจุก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 เงี้ย โอเคใช้ได้เลย อัปเดตใหม่นะครับอัปเดตใหม่ ส่วน obby นะครับขี้เกียจเข้าไปดูนะ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ มีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อ๋อก็ไม่เท่าไหร่นะครับยังเหมือนเดิมอยู่ ของ ทหาร รักษาพระองค์นะครับตึกมหาดเล็กมีอะไรหรือเปล่า อันนี้คือรูปปั้นรัชกาลที่5หรือเปล่านะครับแล้วก็ทหารมหาดเล็กราชวรบนะครับ อุ้ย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  เขาทำตึกใหม่คุณผู้ชม ตึกใหม่ตึกใหม่ตึกใหม่โอ้โหในนี้ตึงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบชุดดำนะชุดดำนะ ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าชุดก้างปลานะครับเอาไว้ใส่สำหรับฝึก อันนี้ก็เป็นพวกของทหารราชองครักษ์นะครับก็จะนุ่งโจงกระเบน นะลาบ31ทหารปืนใหญ่ทหารม้าลาบ21นะครับแล้วก็ชุดแดงนะครับทหารรักษาพระองค์ นะครับชุดทหารรักษาพระองค์แบบชุดฝึกนะครับ มีครบเลยนะมีครบเลยนะ หรูหรามาเห่ามากหรูหรามาเห่ามาก ขึ้นบันไดมาโล้นเลยครับคุณผู้ชม โอ้แต่ตรงนี้สวยวะ นี่ครับคุณผู้ชมครับห้องประชุมครับแอร์เย็นจัด25องศาครับคุณผู้ชม หนาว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 บรรยากาศในห้องประชุมก็จะเป็นอย่างนี้ครับเสียงจะก้องก้องอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ นะ เสียงจะก้องก้องอย่างนี้ครับอ๋อ ตรงนี้นะครับจะบอกเป็นความรู้ให้กับทุกคนนะครับตรงนี้น่าจะเป็นอุ้ย ธงชัยเฉลิมพลนะครับนี่นะครับ นะธงชัยเฉลิมพลนะครับนี่ ทำให้ดูบรรยากาศนะครับเหมือนว่าเราเดินมาที่ห้องประชุมจริงๆไม่ใช่เราออกมาแล้วนะครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่น็อตก็อยู่ตรงหน้ากองรักษาการนะครับซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดเข้าเวรของ กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์นะครับ ก็จะมานั่งเวรตรงนี้ แล้วก็จะมายืนเวรรักษาพระองค์ตรงจุดแท่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับสำหรับแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนแบบสำหรับแบบ คนต้องการความเงียบในการเข้าเวรนะครับ และแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีการซุ่มยิงใช่ไหมพอเรามาเข้าตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยโดนใครซุ่มยิงไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกของตึกกองบัญชาการนะครับ กองบัญชาการนะตึกกองบันนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในหน่อยนะ ตรงนี้ก็ไว้ใช้สำหรับสัมมนาจัดงานเลี้ยงนะครับ ประชุมต่างๆนะครับ นี่โอ้โห แอร์เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะเอาใครบอกยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิด <laughs> แต่ตัวนี้เป็นไฮไลท์ครับคุณผู้ชม ขอไปแล้วสักประมาณเดือนที่แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตึกกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ ต้องขอบคุณคุณผา นะครับ ที่ทำตึกมาให้ นะ ตึงจัดตึงจัดจัดครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นตึกของกองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์นั่นเอง นะครับ ภูมิใจมากเลยพี่น็อตเป็นทหารม้าอยู่ในแมปนี้ด้วยนะครับ เป็นทหารม้ามานานแล้วล่ะ เข้ามาด้านในนะครับ โอ้โห อันนี้คือคอมที่พี่น็อตใช้เล่นเกมทุกวันเลยนะครับ เนี่ย ใช้ตัดต่อนั่งตัดต่อที่นี่เลยเนี่ย <laughs> ว่าไปว่าไปคุณผู้ชม เข้ามาด้านในครับ ก็จะเป็นโอ้โหใครซื้อไว้ ใครซื้อไว้รายงานตัว ขอชิ้นหนึ่งได้ไหม ขอชิ้นหนึ่งน่า นี่ครับก็จะเป็นพวกเสื้อนะครับ แล้วก็หมวกพลขับรถถัง นะครับ หมวกแคปบ้านะครับ สายเก่ง แล้วก็หมวกเบเล่นะครับ แล้วก็จะเป็นระบบระเบียบคำสั่งต่างๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะของทหารม้านะครับ เดี๋ยวทะลุเข้ามาอีกห้องหนึ่งปุ๊บ อุ๊ อะไร อะไรอ่ะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องผู้บังคับบัญชานะครับ เป็นห้องผบ.พล นะครับของทหารม้านั่นเองนะครับ ห้องผบ.นะ ตรงนี้นะครับอุ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยทะลุออกมา เอ้าไม่มีอะไรแล้ว เป็นหญ้า นี่นะครับ และตรงนี้นะครับคือจุดไฮไลท์นะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือโรงเก็บรถถังนั่นเอง โคตร modern โคตรจะ modern โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพี่น็อตจะเสกรถถังให้ดูแล้วกันนะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ขี้เกียจเปิดประตูครับ ทูเข้าไปเลยจุ๊บนี่นะครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีรถถังอยู่2รุ่นนะครับ ต้องเป็นทหารม้าเท่านั้นนะจึงจะเสกได้นะครับ T84 ครับ T84 ยังตึงนะครับคุณผู้ชม T84 นะครับ นี่เลย ต่อมา VT4 ครับ ที่เราขับใช้กันทุกวันนะ นี่รถถัง VT4 นะครับ ตึงๆนะครับ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของกองทัพบกไทยอะรวมไว้ที่นี่ที่เดียวอะ อย่างเจ๋งอะ โอ้โหเลขทะเบียนอย่าลืมไปซื้อหวยกันนะครับคุณผู้ชม 914งวดนี้มาวะ อันนี้อะไรเนี่ย2579ครับ เอาแล้วแต่แล้วกันมีครบทุกตัวเลขเลยไปซื้อกันเอาเอง <laughs> ไปแล้วเว้ย สำหรับวันนี้พี่น็อตก็มารีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็แมปนี้ก็จะมีการอัปเดตอัปเกรดใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ roleplay ใช้ชีวิตในรั้วทหารไทยสำหรับผู้พัฒนาหรือคนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับพี่น็อตอยากแบบว่าขอ แบบอยากให้แบบกองทัพเรือมันมีแบบนี้บ้างอะนะมีแบบนี้บ้างมีแบบสามารถแบบเขาเรียกยังไงอะสามารถที่จะเล่นได้เหมือนกองทัพบกบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้แมปทหารเรือสนุกมากขึ้นนะครับและตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับพี่น็อตเนี่ยก็จะทำการเปิด เขาเรียกอะไรนะเปิดกรมใหม่นะครับก็คือกองพันรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับสังกัดกองพลนาวิกโยธินแมปกองทัพเรือนั่นเองนะครับที่พี่น็อตจะเปิดใหม่ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้กับพี่น็อตหรือเปล่า นะครับก็มาประชาสัมพันธ์นะครับเผื่อใครอยากจะอยู่หน่วยเดียวกันกับพี่น็อตในกองทัพเรือก็มาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับพี่น็อตด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ ยกอกอึ๊บ ไปแล้ว